ค่ะสำหรับความเคลื่อนไหวถึงกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญในวันนี้ค่ะพลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิชกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญในสัดส่วนของสภาปฏิรูปแห่งชาตินะคะก็ย้ำค่ะว่าไม่มีการล็อกสเปคในสัดส่วนของสปช.และสนช.ทั้ง 25 คนค่ะเนื่องจากมาจากหลากหลายสาขาขณะเดียวกันก็มองว่าการทำประชามตินั้นเป็นเรื่องยากเนื่องจากต้องใช้งบประมาณสูงค่ะ ค่ะโดยภายหลังจากกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญในสัดส่วนของสภาปฏิรูปแห่งชาติ 20 คนและสภานิติบัญญัติแห่งชาติ 5 คนรวมเป็น 25 คนได้มีการเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือเพียงจากฝ่ายคณะรัฐมนตรี 5 คนและคณะรักษาความสงบแห่งชาติ 5 คนพร้อมเลือกประธานกรรมาธิการยกร่างอีก 1 คนรวมทั้งคณะมีทั้งหมด 36 คนค่ะก็จะเสร็จสิ้นภายในวันที่ 4 พฤศจิกายน 2557 ซึ่งเป็นไปตามรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวพุทธศักราช 2557 ที่จะต้องมีการจัดตั้งคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญให้แล้วเสร็จภายใน 15 วันหลังประชุมสภาปฏิรูปนัดแรกค่ะโดยวันนี้นะคะพลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิชกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญในสัดส่วนสภาปฏิรูปแห่งชาติระบุถึงการทำงานของกรรมาธิการภายหลังได้กรรมาธิการครบทั้ง 36 คนภายในวันที่ 4 พฤศจิกายนจะมีการประชุมเพื่อกำหนดหน้าที่รับผิดชอบและระดมความเห็นจากทุกภาคส่วนโดยใช้กลไกของกรรมาธิการวิสามัญที่จะตั้งขึ้นและคณะกรรมาธิการวิสามัญรับฟังความคิดเห็นของประชาชนก่อนรวบรวมสรุปเพื่อส่งให้กรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญต่อไปค่ะทางนี้ก็เชื่อค่ะว่าไม่มีการล็อกสเปคกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ 25 คนในสัดส่วนของสปช.และสนช.เพราะทั้งหมดมีความหลากหลายมีความรู้ความสามารถและเป็นที่ยอมรับค่ะส่วนภายหลังร่างรัฐธรรมนูญเสร็จสิ้นจะทำประชามติหรือไม่ก็มองว่าเป็นเรื่องยากเนื่องจากต้องใช้เวลานานและงบประมาณจำนวนมากซึ่งเห็นว่าเพียงใช้กลไกของกรรมาธิการก็น่าจะเพียงพอแล้วค่ะนอกจากนี้พลเอกเลิศรัตน์นะคะก็ยังกล่าวถึงร่างข้อบังคับการประชุมสภาปฏิรูปแห่งชาติก็คาดว่าจะเสร็จสิ้นภายในวันที่ 3 หรือ 4 พฤศจิกายนจากนั้นนะคะก็จะให้สมาชิกคัดเลือกกรรมาธิการสามัญประจำสปช. 17 คณะและนำเรื่องให้ที่ประชุมเห็นชอบในวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้ค่ะขณะเดียวกันนายจเรพันธ์เปลืองเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรปฏิบัติหน้าที่เลขาธิการสภาปฏิรูปแห่งชาตินะคะก็ได้มีการตรวจความพร้อมการเตรียมสถานที่บริเวณห้องโถงอาคารรัฐสภา1ในพิธีรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งประธานและรองประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติคือนายเทียนฉายกิรนันท์ประธานสภาปฏิรูปแห่งชาตินายบวรศักดิ์อุวรรณโนรองประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติคนที่1และนางทัศนาบุญทองรองประธานสภาปฏิรูปคนที่2โดยพิธีนี้นะคะจะจัดขึ้นในวันที่ 3 พฤศจิกายน 2557 ค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะในวันที่ 4 พฤศจิกายนนี้นะคะก็จะมีความชัดเจนในเรื่องของคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญครบทั้ง 36 คนค่ะจากนั้นก็จะมีการประชุมเพื่อกำหนดแนวทางการทำงานณปกรณ์ชื่นตาถ่ายภาพพัชรินทร์รัตนชัยทีมข่าว INN รายงานจากรัฐสภาค่ะ